ตอนนี้ไปก็ เกี่ยวกับเรื่องธรรมะปฏิบัติ ชีวิตของคนเรานี่เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง แต่ว่ามันจะตายวันไหนไม่มีใครมาบอกข่าวให้ทราบ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรง ตักเตือนพุทธบริษัททั้งหลายให้เตรียมตัวไว้เสมอ บุคคลผู้ไม่เตรียมตัวไว้เสมอนั้น ทรงถือว่าเป็นผู้ประมาทในชีวิต เพราะคนที่ไม่เตรียมตัวไว้เสมอนี่ มันก็ปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำจิตใจ ทำให้ลืมบุญกุศล ทำให้ลืมความดีไป คันเผื่อว่าไปตายลงในขณะนั้นแล้วก็ขาดทุนน่ะ ตายลงในขณะที่จิตใจเป็นอกุศล จิตใจไม่ได้ตั้งอยู่ในกุศลธรรม เพราะว่าความตายมันไม่แน่นอนอย่างว่านั้น บางทีมันไม่ทันได้รักษาเยียวยาอะไรกันสักหน่อย เกิดหัวใจวายขึ้น ภายในชั่วโมงนั้นก็ไปเลย หรือไม่ถึงชั่วโมงซ้ำมา นี่แหละมีอยู่เยอะแยะ ดังนั้นให้พากัน เตรียมตัวไว้เสมอเสมอ เตรียมใจของตนไว้ ว่าใจของตนเป็นอยู่อย่างไร ในขณะนี้ มันรู้แจ้งในขันธ์ห้านี่อยู่หรือยัง มันปลงมันวางขันธ์ห้านี่ อยู่เสมอหรือว่าไง หรือมันสำคัญว่าขันธ์ห้านี่เป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนั้นเหรอ อันนี้นะเราจะต้อง ดำริตริตองอยู่เสมอเสมอ เตรียมตัวไว้ เพราะว่าจิตนี่มันหลงไปยึดขันธ์ห้านี่หลงไวจริงๆนะ นั่นนะ การที่เข้าไปยึดขันธ์ห้านี่แหละมันเป็นภัยอย่างร้ายแรง มัน ทำให้กิเลสตัณหาบาปธรรมต่างๆนั้นมีกำลังกล้าขึ้น ถ้าผู้ใด ฝึกจิตสอนจิตของตนปล่อยวางขันธ์ห้านี้อยู่เรื่อยไป มันก็ทำให้กิเลสตัณหาบาปธรรมนี่อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆ มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่ากิเลสตัณหาบาปธรรมก็ใจนี่เป็นผู้สร้างขึ้น ไม่ใช่ว่ามันเกิดมาเองของมันนะ มันมันเกิดเองมันไม่ได้กิเลสตัณหาบาปธรรมต่างๆหมดเนี่ย ใจนี่สร้างมันขึ้นมาต้องเข้าใจอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคลใดมาสำรวมใจนี้อยู่เสมอเสมอ มีสติสัมปชัญญะคอยระมัดระวังความคิดความนึก ความรู้สึกต่างๆนี่นะต้องมีสติกำหนดรู้ไปทุกระยะระยะไป รู้อย่างไร รู้ว่าความคิดความนึกต่างๆนี้เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเป็น สัญลักษณ์บอกว่า ความคิดนั้นมันมีรูปร่างอย่างนั้น เป็นตัวเป็นตนอย่างนี้ไม่มี แต่ถ้าบุคคลไม่เพ่งพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนแล้ว มันคล้ายๆกับมันมีตัวจริงๆความคิดอันนั้นนะ เพราะเหตุนั้นมันถึงได้ดิ้นรนไปตามความคิดนั่นแหละ คนเรานี่นะ แต่ถ้าเพ่งดูด้วยสมาธิด้วยปัญญาจริงๆแล้วนั้น ไม่มีไม่มีแก่นสารไม่มีอะไรเป็น เป็นสิ่งที่เราจะต้องหมุนไปตาม เพราะว่ามันเห็น เช่นความคิดอย่างนี้นะมันเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วในขณะนั้นก็ดับไปในขณะนั้นแหละ ไม่ใช่มันจะยืดเยื้อไปนะ แต่ว่าใจนี่สิหากไป ยินดียินร้ายกับความคิดนั้นแล้วมันเลย เกิดเป็นภาพต่างๆขึ้นมาตาม จินตนาการ ของจิตที่มันคิดมันปรุงขึ้นมานั่นนะ ทีนี้ถ้าว่าจิต คิดอะไรขึ้นมาแล้วมันกำหนดรู้เท่าความคิดตัวเอง เห็นว่ามันไม่มีตัวตนไม่มีแก่นสารอะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป กำหนดรู้ตามอย่างนี้เรื่อยไป มันก็ไม่มี ภาพอะไรที่จะมาหลอกหลอนจิต เพราะว่าจิตไม่ปรุงไม่แต่งมัน มันมันเห็นแต่มันเกิดแล้วมันดับไปเฉยนะมันไม่มีเรื่องอะไรจะมาปรุงแต่ง ให้เกิดเป็น ดีเป็นชั่วเป็นบาปเป็นกรรมอะไรขึ้นมา หรือว่าให้เป็นความรักความชังขึ้นมาไม่มี แต่ที่มันมันปรุงแต่งขึ้นให้เกิดเป็นความรักความชังนั้น ก็เพราะมันคิดขึ้นมาแล้วโดยสำคัญความคิดว่าเป็นตัวเป็นตน ขึ้นมา มันถึงได้เกิดความรักความชังขึ้น อันนี้สำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานธรรมทั้งสี่ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้ หัดระลึกเข้าไปให้มันลึกให้มันละเอียดเข้าไปโดยลำดับ นั่นนะ ทีแรกก็ระลึกหยาบๆไปก่อน เช่นระลึกระลึกตามอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาอะไรก็ให้มีสติ ระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัว ว่าตนทำอะไรอยู่ตนพูดอะไรอยู่ ตนเดินไปยืนอยู่นั่งลงนอนลง อะไรหมดนี้นะกำหนดรู้อิริยาบถอันนี้ไปเรื่อยๆ บัดนี้ขั้นที่หนึ่งนะอันนี้นะขั้นที่สองบัดนี้ ขั้นที่สองนี่ก็กำหนด เข้าไปภายในร่างกายบัดนี้ ระลึกเข้าไปภายในร่างกาย ไปเพ่งร่างกายอันนี้จนเกิดอุคหานิมิตขึ้นมา นั่นแหละ อุคหานิมิตคืออะไรคือนิมิตติดตา เมื่อเพ่งเข้าไปแล้วก็จะเห็นอวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆก็จะเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนอง เห็นอะไรต่ออะไรอยู่ภายใน ร่างกายอันนี้นะนั่นแหละ รวมความแล้วก็เรียกว่าจะเห็นอสุภกรรมฐานขึ้นมา เพราะภายในอวัยวะภายในนี่ เราจะเห็นได้ อย่างอวัยวะภายในของวัวควายช้างม้าอะไรหมดนั้นนะ นั่นนะเขาชำแหละออกไปแล้ว ไส้ก็กองหนึ่ง ตับก็กองหนึ่งไตก็กองหนึ่งอย่างนี้นะปอดก็เป็นอีกกองหนึ่ง แล้วก็มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกไป ไม่มีอะไรสะอาดสักหน่อยเดียว อวัยวะน้อยใหญ่ของสัตว์เหล่านั้นก็ดี แม้ของคนก็ไม่แปลกกันเลยกับสัตว์ นี่แหละ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละต่างแต่หยาบและละเอียดกว่ากันเท่านั้นเองเนี่ย ดังนั้นนะ สตินี่มันต้องระลึกเข้าไป ดู อวัยวะร่างกายต่างๆมันนี้ให้มัน เห็นให้มันเป็นภาพปรากฏขึ้นในใจนั่นนะ ใจนั้นมันจะได้ มองเห็นว่าเอออวัยวะร่างกายต่างๆมันนี้ไม่มีอะไรสวยงาม ไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสาร สักอย่างเดียวเลยอย่างนี้ นี่มันจะเป็นเหตุให้คลายความยินดีพอใจในรูปในกายอันนี้ออกไปเปาะหนึ่ง อย่างนี้แหละ เอาสติ ตรงนี้มันแก่กล้าพอสมควรแล้วอย่างนี้ ก็สติระลึกเพ่ง อัตภาพร่างกายอันนี้กระจายออกไปให้มันเป็นธาตุแบบนี้นะนั่นเนี่ย เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เป็นอากาศธาตุเป็นวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุคือความรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายทางใจหมู่นี้ ความรู้ต่างๆหมู่นี้เป็นสภาวธาตุเป็นธาตุอันหนึ่ง ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนอะไรนี่ ช่องหูช่องจมูกช่องปากเป็นต้น อันนี้ท่านเรียกว่าอากาศธาตุ คือช่องว่างที่มีอยู่ในกาย มันก็มีแต่สภาวธาตุมีแต่ธาตุหกเท่านี้แหละ แล้วธาตุอื่นที่ละเอียดไปกว่านี้ก็หักมีอยู่หรอก แต่ว่าธาตุที่ส่วนหยาบอันนี้เห็นได้ง่าย มันก็มีอยู่หกเท่านี้เองนะ นั่นแหละ สตินี่มันจะต้องระลึกกำหนดรู้ กายอันนี้ให้ให้เป็นสภาวธาตุไปแบบนี้นะนั่นเนี่ย เมื่อมันเพ่งเห็นสภาวธาตุ แจ่มแจ้งลงไปแล้วมันก็มันก็รู้ชัดเลยว่า ตัวตนไม่มีเราเขาไม่มี มีก็มีโดยสมมุติต่างหากสมมุติว่ากันเอาเฉยๆ แต่เมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างอันนี้ไปแล้ว ไม่เห็นมีอะไรแบบนี้นั่นเนี่ย มันก็กลายเป็นแต่เพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมไปเท่านั้น หาเขาหาเราไม่พบแล้วไม่มี นี่นะการเจริญสติปัฏฐานนี่ สี่เนี่ย เราเจริญเป็นขั้นเป็นตอนไปจนไปถึงสภาวธาตุ แล้วจนไปถึงสภาวธรรมแบบนี้ ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจดีบ้าง ชั่วบ้างไม่ดีไม่ชั่วบ้าง หมู่เนี่ย ธรรมที่ ดีที่เป็นกุศลก็มีเยอะแยะ ธรรมที่เป็นกุศลนี่ เช่นอย่างความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง หมู่นี้มันมันก็ล้วนแต่เป็นธรรมที่เป็นกุศลทั้งนั้นเลยอ่านั่นแหละ ธรรมที่เป็นอกุศลกับความโลภความโกรธความหลง สามประการนี้เป็นอกุศล อันนี้เมื่อแจก กุศลนี่ออกไป แจกอกุศลนี่ออกไปมันหลายทีนี้นะ กิริยาอาการของกุศล นั้นมันมีมากมายเหมือนกันกิริยาอาการของบาปอกุศลก็มีเยอะแยะ แต่รวมความแล้วเรียกว่า มันเป็นธรรมอารมณ์ทั้งนั้นเลย ไอ้ส่วนที่เป็นกุศลก็ดีเป็นอกุศลก็ดีเป็นอัพยากฤต ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็ดี หมู่นี่ ก็รวมเรียกว่าสังขารธรรม สังขารธรรมทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง เกิดแล้วดับไปทั้งที่ส่วนที่เป็นบุญก็ตามเป็นบาปก็ช่าง ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็ตาม ถ้าหากว่าย่นลงสั้นๆอีกก็เรียกว่านามธรรมนั่นเองเนี่ย บรรดาธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลหรืออกุศล หรืออพยากตาธรรมหมู่นี้ ไม่มีรูปไม่มีร่างอะไร ไม่มีสีสันวรรณะอะไร นี่นะ เนี่ยในสติปัฏฐานเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญธรรมานุปัสสนาสติ ปัฏฐานเป็นอารมณ์ ก็เพ่งพิจารณาธรรมที่เป็นกุศลเป็นอกุศล ธรรมที่ไม่ใช่บาปไม่ใช่บุญหมู่นี้ล้วนแต่สักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้มันเป็นขั้นละเอียดเข้าไปแล้ว แม้แต่ธรรมที่เป็นกุศลก็ทรงสอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นนู่น ไม่เฉพาะแต่จะปล่อยวางธรรมที่เป็นอกุศลอย่างเดียว แม้ธรรมที่เป็นกุศลก็ไม่ให้ยึดถือ พอยึดถือไว้ได้มันก็ไม่เป็น แก่นเป็นสาร มันก็มีเกิดมีดับไปอยู่ อย่างนั้น มันไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้ ไอ้ที่เราบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดมีขึ้นนี่ เพื่อชำระอกุศล ให้หมดไปสิ้นไป เมื่ออกุศลดับไปกุศลก็ดับไปตามกัน เหมือนอย่างยา บำบัดโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายคนเรา เมื่อรับทานยาเข้าไป ยามันไปทำหน้าที่ขจัดโรคออกไปจากร่างกายอันนี้ เมื่อโรคนี้ระงับไปยาก็หมดอายุไปตามกัน เป็นอย่างนั้น หมดอายุไปตามกันเลยยานั่นนะ อันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันเนี่ย ธรรมที่เป็นกุศล เช่นกล่าวโดยรวบยอดว่ามรรคมีองค์แปดประการ หรือศีลสมาธิปัญญางี้นะ เมื่อบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นแล้ว มันก็ทำหน้าที่ของ ศีลสมาธิปัญญาเองเนี่ย คือทำหน้าที่ขจัด กิเลสความโลภความโกรธความหลง มานะทิฏฐิอิจฉาพยาบาทอะไรต่ออะไร ให้ระงับดับไปจากจิตใจนี่นั่นนะ แล้วเมื่อกิเลสเหล่านั้นระงับไปศีลสมาธิปัญญาหมู่นี้มันก็ระงับไปตามกัน อ้าวเมื่อมันระงับไปแล้วจะไปอาศัยอะไรแล้วบัดนี้ ก็ทำเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัส ขึ้น เมื่อมันหมดเหตุปัจจัยแล้วมันก็ดับไป เมื่อ อริยมรรคทำหน้าที่ขจัดกิเลส ตัณหาให้ระงับดับลงไปแล้ว มันก็ยังเหลืออยู่อมตะธรรม เป็นธรรมอันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง นั่นเรียกว่าท่านเรียกว่าอสังขตธรรม นั่นแหละอสังขตธรรมนี่เป็นธรรมไม่เคลื่อนไหว ไม่มีโยกย้ายไม่มีเกิดไม่มีดับ นั่นแหละเมื่อ ธรรมที่มีเหตุปัจจัยเหล่านั้นดับไปหมดแล้ว มันก็ยังเหลืออยู่ที่อสังขตธรรมนั่นเองอสังขตธรรมนี่ ถ้าหากว่าโดยสมมุติให้เข้าใจกันง่ายๆมันก็ได้แก่ดวงจิตที่ละกิเลสแล้วมันตั้งมั่นอยู่โดยลำพัง ไม่ได้อิงอาศัยธาตุสี่ขันธ์ห้าอะไร เนี่ยมันตั้งอยู่โดยลำพังเลย เพราะฉะนั้นเมื่อธาตุสี่ขันธ์ห้ามันวิบัติแปรปรวนไป จิตนี่มันถึงไม่ได้แปรปรวนไปตาม เพราะมันไม่ได้อาศัยยึดมั่นอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนั้น เหตุนั้นมันถึงไม่ได้แปรปรวนไปตาม จิตดวงใดที่ยึดมั่นถือมั่นในธาตุสี่ขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่ด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้นะ พอธาตุสี่ขันธ์ห้านั้นมันวิบัติแปรปรวนไป จิตนี่มันก็แปรไปตามหวั่นไหวไปตาม ก็เป็นทุกข์ไปตาม นั่นเรียกว่าเป็นทุกข์ทั้งร่างกายเป็นทุกข์ทั้งจิตใจด้วย เช่นนี้แหละ การบำเพ็ญทางจิตใจนี่ จึงชื่อว่าเป็นสิ่งที่ ควร กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแท้ๆเพราะถ้าบุคคลใดมาไม่ฝึกจิตใจตัวเองนี้แล้ว มันก็จมอยู่ในห้วงแห่งกองทุกข์นี่แหละหนีจากทุกข์ไม่ได้เลย ก็เป็นอยู่อย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ บางทีมันก็อาจได้เสวยทุกข์ยิ่งไปกว่านี้อีก เมื่อเกิดความประมาทไปทำบาปอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเนี่ย มันจะต้องได้ไปเสวยทุกข์ อยู่ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ไม่ใช่ว่ามันจะได้เป็นทุกข์อยู่เพียงเท่านี้นะ บุคคลผู้ประมาทอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ทีนี้ผู้ใดมาภาวนาเห็นอัตภาพร่างกาย เป็นของไม่ใช่ตัวตนไม่ควรยึดควรถืออย่างนี้แล้ว แต่ว่าอินทรีย์ก็ยังอ่อนอยู่ ไม่สามารถจะปรงวางขันธ์ห้านี้ได้โดยเด็ดขาดไปได้อย่างนี้ ก็อาศัยขันธ์ห้านี่แหละ สั่งสมบุญกุศลเข้าไป ไม่ไม่ไม่ใช้ขันธ์ห้านี้ไปทำบาปต่อไปแบบนี้นั่น ใช้มันแต่ทำบุญกุศลทำประโยชน์ตนและผู้อื่นเท่านั้น เช่นนี้แล้วบุญกุศลมันก็เจริญงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆนี่อานิสงส์แห่งการภาวนา เห็นอัตภาพร่างกายนี่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ สรุปลงไปแล้วเรียกว่า ทำให้คนเรานั้นละบาปได้อย่างต่ำนะนี่นะ ละบาปได้ ทำให้ทำบุญกุศลให้เกิดให้มีขึ้นในตนยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ อย่างสูงก็ ทำให้ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ขั้นใดขั้นหนึ่ง หรือว่าบรรลุมรรคผล ถึงอรหัตผล ละอาสวะกิเลสได้โดยสิ้นเชิง เพราะการละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี่แหละ ได้โดยเด็ดขาดแล้ว กิเลสก็หมดสิ้นไปตามกันเลย ถ้าผู้ใดยังยึดถือขันธ์ห้านี้ไว้ แม้น้อยหนึ่งกิเลสมันก็มีน้อยหนึ่งเท่ากันนั่นแหละ ยึดขันธ์ห้านี้ไว้มากเท่าใดกิเลสมันก็มีมากอยู่เท่านั้น มันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องนะ เพราะฉะนั้น คนเรานี่นะจึงว่า เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ให้พึ่งพากันพิจารณาเห็นโทษของบาปกรรมนี้ให้มากๆ อันนี้สำคัญทีเดียวเลย แต่คนส่วนมากเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นโทษแห่งบาปกรรมนะ เพราะว่าบาปกรรมที่บุคคลกระทำลงไปเนี่ยมันไม่มันไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ ทำไปแล้วก็แล้วไปอย่างนี้นะ เอายุงมากัดตัวหนึ่งตบเปี้ยลงไปแล้วก็ มึงมากินกู มึงต้องตาย อย่างนี้แล้วก็เฉยไปเลยไม่เห็นว่าการตบยุงนั้นมันจะให้ผลปัจจุบัน บาปมันจะตามสนองเอาปัจจุบันอย่างนั้นอย่างนี้นี่ไม่มี นี่แหละมันทำให้คนเราย่ามใจอ่ะ ต้องตบยุงบ่อยๆเลยวันนี้เพราะตบไปแล้วมันไม่มันไม่ให้ผลเป็นทุกข์เดือดร้อนอะไร ในปัจจุบันนี้ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังแม่ ทำบาปอย่างอื่นๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละ คนไปชะล่าใจตรงนี้แหละ มันถึงย่ามใจทำบาปได้อย่างไม่สะดุ้ง กลัวต่อบาปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ เพราะทำลงไปแล้วมันให้ผลมันเมื่อมันไม่ให้ผลปัจจุบันนี้แล้ว เราเลยถือเอาว่าบาปนี้มันจะไม่ให้ผลต่อไปอีก คนส่วนมากเข้าใจไปทำนองนั้นนะ ดังนั้นจึงอยากจะเตือนเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายในที่นี้ ไม่ควรที่จะเข้าใจอย่างนั้น ก็อย่างที่เคยพูดมาบ่อยๆแล้วแหละแต่ว่าต้องพูดเรื่อย ก็เมื่ออัตภาพร่างกายนี่อาศัยบุญกรรมบาปกรรมที่ได้ทำมาแต่ก่อนนั้น มันตามมาตกแต่งให้ เมื่อมันตกแต่งให้เป็นรูปเป็นนามนี้ขึ้นมาแล้วมันก็รักษามานี่ มันก็ตามรักษามาโดยลำดับอย่างนี้ แม้ว่าบุคคลผู้นั้นจะไปทำบาปทำชั่วอะไร ใส่ตัวเองมาอย่างนี้ กรรมชั่วที่เขาทำในปัจจุบันนั้นมันก็ให้ผลไม่ได้ เพราะว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วที่เขาทำมาแต่ก่อนมันกำลังให้ผลอยู่ กรรมชั่วที่บุคคลทำใหม่ๆนี่มันจึงให้ผลไม่ได้ นี่นะต้องให้เข้าใจอย่างนี้ เมื่อผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้วนั่นแหละเพื่อนจึงไม่ทำบาปกันจึงเว้นเลย หาทางหลีกเว้นเลย เพราะว่าเมื่อเมื่อหมด จากผลบุญผลบาปที่ตนได้ทำมาในชาติก่อนนั้นลงเมื่อใดแล้ว บุญใหม่บาปใหม่นี่มันจึงให้ผลสืบต่อได้ ถ้าบุญใหม่นี่มันมีกำลังมากกว่าบาปใหม่ บุญใหม่มันก็มีสิทธิ์ให้ผลไปก่อน แต่บาปนั่นมันก็คอยตามสะกดรอยไปอยู่อย่างนั้นแหละ พอพอบุญนั้นใหม่ที่มันให้ผลไปนั้นหมดอายุลง บาปนั่นมันก็ให้ผลสืบต่อ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ให้พากันเข้าใจให้ดี ถ้าบาปมีกำลังเหนือกว่าบุญในปัจจุบันนี้อย่างนี้ เวลาหมดบุญเก่ากรรมเก่านั้นแล้ว บาปนี่มันก็มีสิทธิ์ให้ผลไปก่อนเลยแบบนี้ บุญก็คอยให้ผลตามหลัง เป็นอยู่เนี่ยชีวิตของคนเราอย่าสงสัยเลย อืม ไม่ควรจะสงสัยแล้ว เราจะสงสัยทำไม ในเมื่อมันปรากฏชัดอยู่ในปัจจุบันนี้แล้ว เป็นสักขีพยานเห็นชัดอยู่แล้วนี่นั่นแหละ เพราะบางคนนี่ อยู่มาดีๆนี่ เกิดมีอันเป็นไปขึ้นปัจจุบันทันด่วนเลย หมายความว่าเกิดความวิบัติอะไรขึ้นปัจจุบันทันด่วนอย่างนี้ก็มีอย่างนี้ ใครไปนึกไปฝันว่าคนผู้นี้นะ มีกำลังกายแข็งแรงอยู่ดีๆนี่นะ กินได้นอนหลับอะไรอยู่งี้นะ จู่ๆแล้วไปเกิดหัวใจวายตายลงไปอย่างนี้นะ หรือจู่ๆบางทีก็เกิดมี คนเข้ามาดักฆ่าให้ตายลงอย่างนี้นะ หมู่นี้แหละ มันเห็นได้ชัดๆเลยนี่ แล้วบางคนที่ ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุอะไรต่างๆหมู่นั้นเลยตลอดชีวิต อย่างนี้ก็มี นั่นแหละ ดำเนินชีวิตไปอย่างราบรื่นไป ถึงจะมีอุปสรรคก็เพียงเล็กน้อย แก้ไขตกไปได้ อย่างนี้นะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องมาแต่บุญกรรมแต่ง ต่างคนต่างก็ทำมาไม่เหมือนกันนะนั่นเองแหละ มันอำนวยผลให้แตกต่างกัน ดังนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้นะท่านจึงพยายามเว้นบาปกรรม ให้มันหมดมันสิ้นไปจริงๆนะ พยายามสั่งสมบุญกุศล ให้เจริญขึ้นในตนอย่างเต็มความสามารถ บุญกุศลนี่นะเมื่อเจริญมากขึ้นไปเท่าไหร่ มันก็จะขจัดกิเลสบาปธรรมนี้ให้เบาบางออกไปเท่านั้น จนกว่ามันจะหมดสิ้นไป ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้